สบายดีทุกคน มื้อนี้เป็น
ความเย็นได้
มื้อวันที่เท่าใดวะ สี่สิบแปดเนาะ แต่ว่ารัฐบ่ได้มาเกี่ยวช่วยน้องๆพี่น้องรัฐมาขนมื้อนี้นะ เพราะว่าเขาเกี่ยวได้ประมาณสี่ห้ามื้อแล้วเขาว่า สามสี่มื้อแล้วบ่ บ่แม่นดอกสี่ห้ามื้อ แล้วบัดทีนี้แล้วฝนมันมามันตกแรงนะ แรงแบบ ก่อนหน้าที่ว่าพายุสิเข้าอีก มันแรง เมื่อวานนี้ก็แรง มื้อนี้บ่มีฝนเนาะ มื้อนี้แบบมีแต่ลม เมื่อคืนนี้ก็ตกหน่อยหนึ่ง เขาก็เลยแบบมัดข้าวขนข้าว เราก็เลยมาช่วย แต่ว่ามื้อนี้อยากบอกว่าอากาศนี่ร้อน เอ้ย บ่แม่นเนาะ หนาวเนาะพี่น้อง หนาวแบบลมก็แรงแล้วก็เย็นพร้อม มันสิมีแบบฝนแบบเป็น เป็นปรอยๆนะ ฝนตกเม็ดน้อยน้อยแล้วก็ฝนแบบ มันเฮ็ดให้เย็นเย็นหั้นนะ แล้วก็ลมแรงพร้อม คิดเบิ่งเสื้อแขนยาวแล้วใส่ประมาณสองโตทุกคน ท่วม เปียกคักอีหลีหลอ
เขา
ป๊าด เขาแบบว่าเขา อั่น เกี่ยวแล้วเขาบ่ได้ อั่น เฮ็ดเป็นพอนเนาะ เขาเฮ็ดเป็นมัดทุกคน เวลาฟันเขาเกี่ยวไปแล้วเขามัดมัดมัดยายยายไปเลย
เกี่ยวเขาประดับ
ที่จริงแล้วจักแม่นสิเอิ้นหยังกระดับ เกี่ยวข้าวมัดกำบ่ ตัวนั้นเนาะ อันนี้กระดับ กระดับอิหยัง
มัดนี่นะมัดเขาเลยเขาเกี่ยวเขาเลือดหยาออก
แต่ว่าข้าวซุเพิ่นน่ะข้าวนาน่ะงาม เอ้า คือไปเลือกเอาซั้น ข้าวเลือกไปให้เขามัดขึ้นเทิง ยากกว่าดำอีก
แล้วแต่แต่คนจะเลือก
บ่เลือก อั่น กำขึ้นไปแล้วมัดไว้อยู่เทิงบ่ หรือว่าเรามัดแล้วไปโยนขึ้นอยู่เทิง
มันจังบ่ยากคนเอารถไถลงมาบ่ได้
โอ้ น้าสาวเรานะ เราก็มาแต่สักวัคซีนมื้อนี้ก็ลุยนะทุกคน แต่จริงเขาบ่ให้เฮ็ดเวียกหนักเดะ
คือกระโปรง
เจอแต่คัดกระเป๋าเงิน
คือกระโปรงนี่เนาะ
ส่ำมัดข้าวบ่ยากหรอกทุกคน แต่เรากินเราก็ยังง่าย แต่ว่ามัดมันก็มัดง่ายอยู่
ขายก็ยังง่าย
ขายแล้วไปขายบ่ คือเมื่อวานนี้ชวนไปขายข้าวไป แต่มันโลเท่าใดเราบ่ได้ บ่ได้เคยขาย
สองพัน
โลเท่าใด
สองพันเจ็ดตัวเงินไปพอ
เป็นหยัง ที่เวลาก็จักอันว่าเขามัด
สามสี่อันประมาณแบบมัดหนึ่ง
เวลาก็มัดไปมัดมาเนี่ยก็วนจากไปอีกเนาะ
อืม
มันแหนนอยู่
ไหนก็ได้
ต้องเอาขึ้นไปมัดอยู่เทิงอีกทุกคน
เดี๋ยวจะเข้ากองขึ้นไปหานะ
เพราะว่าเรามัดอยู่ลุ่มมันแหละมันเปียก ส่วนมันลงมาที่กับเขา
อืม
มันเป็นมัดเขาซะร้อยหนึ่งตรงกองนี่บ่แน่นปานใด ว่ามันหล่นเนาะ คือแบบว่าข้าวมันอันนั้นเดะ มัน มันเขาสิเอิ้นว่าหยัง มันเน่า บ่แม่นว่าเน่านะคะเนาะ แบบว่ามันถูกฝนแล้วมัน มันเป็นข้าวแบบ จักสิว่าจั่งใดนะ เดี๋ยวนี้บ่
ตกหนาว
<laughs> แล้ว แล้วเราไปสีแล้วมันสิเฮ็ดให้ข้าวมันดำเนาะทุกคน
เขาบนตกห้ำ
คือมัดตามแรงก็ยิ่ง
<coughs> เขาบ่แห้ง
ข้าวบ่แห้ง สีไปรอบก่อนได้จักสอบบ่คะ
เออแต่ ฟังปั่นเมื่อกี้นะ สิบสิบห้าหรือสิบสี่นี่แหละ
สองสอง
เออสิบสอง
จะเบิ่งเท่าไหร่มา เฮ็ดเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่เฮ็ดคืออะไรมันเฮ็ดเอา อืม จักหน่อยเขาก็แล้วแล้วนี่นะตอนเกี่ยวน่ะมันไวกว่าดำเนาะแต่ว่าตอนดำบ่ปานใด
บ่แล้วง่ายยังสองถุง
อู้บ่ได้ยากเลย สิบ่ได้ใส่กระโปรงแห้งคัก
เพราะความสงสัยเขาติ
เพราะมันบ่เข้ามันบ่เป็นหยังดอกอันนี้น้ำเข้า มันรั่ว อื้อหือ
นาง ผู้เป็นคนขึ้นรถสิ
มันก็แห้งอยู่ แห้งอยู่ทางเทิงทางลุ่มบ่แห้ง
นั่นคนอ่านว่า
มัดแล้วแล้วทุกคนเขายังเหลือให้หนึ่งเนาะแต่ว่าให้เทิงมัดแล้ว ให้นี้ยังบ่ทันได้มัด อันนี้เขาซุเพิ่นที่มันกำลังสุก ที่จริงแล้วมันก็สุกบ่ได้อันนั้นบ่ได้บ่ได้เกี่ยวนั่นแหละบ่ทันได้ก้อยดอก แต่ว่าเขาว่าเขาเผาเกี่ยว แม่สลอยถามรถว่า เขาเอ้ยฝนมันบ่ตกใหม่บ่ เพราะว่าเขาอยากเกี่ยวไปเรื่อยๆเด้แต่เราบ่แน่ใจว่าฝนมันสิตกหรือบ่เนาะทุกคนหญ้านี่หลายแรงอีหลีเดะสังเกตหญ้านี่ เดี๋ยวรัดสิเฮ็ดหญ้านี่มันเฮ็ดจั่งใด ตอนยังน้อยน่ะมักเล่น ดิ โทษที นี่หญ้านี่มันมีรูแม่นบ่เราหักปึกก่อนนี่ มันก็เป็น สอดใส่บ่วงอันนี้ได้เลย เดี๋ยวมันสิเป็นบ่วงแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นปอง แล้วมาเฮ็ดต่างหู เคยเจาะหูแต่ยังเป็นเด็กน้อยน่ะมันบ่เซิงกัน เวลาใส่ต่างหูแล้วมันบ่อยู่ เด้มันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวทุกคน มันก็สิเป็นแบบ พวกหญ้านี่แหละมันเฮ็ดแบบเฮ็ดต่างหูเล่นได้นะ <laughs> แดงเบิด นอนเทือนแล้วทุกคน
กินต้มเป็ดฟรี
สบายดีทุกคน
ฟรีแล้ว
นี่หายังโลโก้ที่เรามาไปเลย
ต้มเป็ดต้มเป็ด
อ๋อ สิรับแล้วตาเนาะลมแฮ
เพราะว่า เขาว่าเป็ดมันสิบคนหลายเออคือว่าแล้วคนมันคนมันกำลังโป่งเนาะมันหล่น
งแฮง มา
คนบัว
มามาคนเขาซอยมื้อที่ที่สองเนาะทุกคนเพิ่นขาเป็ดสู่กินเพิ่นว่า เป็ดเป็ดในเรือนเขาเองนี่แหละ เพราะว่ามามื้อนั้นเฮาเฮาบ่ได้กินนำเด้มามื้อนี้เราก็เลยฆ่าเป็ดฆ่าเป็ด
เอาคือว่าด้วยมีทั้งผืนทั้งเรือทั้งหลัง
เป็ดตัวบักใหญ่
เอาไปบ้านเสือเอาลงหัวมัน
เป็ด
เดี๋ยวสิผัดมาไป
เย็นสบาย
บ่เย็นสบายแล้ว
บ่เย็นสบายติ
<laughs> กันแม่น
โอ้ยมีไอ้ห้านาวนอนกลางคืนนะจนจะแข้งตายหันยามหนาวๆในแห่งกระเต็ก
แต่
ตุ่มผ้าห่มนะโอ้ย
แต่แม่จนเสียงเปลี่ยนทุกคนอากาศหนาว
เป็นหวัด
เฮายังบ่เฮายังบ่เป็นทางมื้อเช้านี่แสบจมูกอยู่แสบหูดัง
คือเป็นโควิด
เจ็บหูกับหูดัง
แต่วันเกิดไอ้ก็มาเขากินน้ำอันอัดลมหลายแบบ มาแบบเจ็บคอเลย
ว่าเรากินลม เฮ็ดกินยังแม่นะต้ม
เอาแก้ว
อะไร
แม่สิแกงเป็ดสู่กินทุกคน
อ่ะลืมไปเอามาหุง
กูเอามาแล้วนะ
เอาท่านจะพรนี่
อืม ประมาณมาหุงเฮาเนาะเอาแล้วแหละ
พอแล้วหักบ่มีผล
คอน้ำต้นมัน
พอแล้วหักบ่มีผล
แล้วอยู่หน้าเรียกเขากินอยู่หน้าเขาลายกระดอกดกนะดู ปีนี้บ่หงเงินหลานหลายทุกคนอยู่หน้าก็หลายอยู่
เก็บมือ
เราม่วนม่วน
บ้าน เออมันออก
กินแล้วเสร็จแล้วแห้งกันแซ่บ
เอาเอาไปนี่นะแล้วก็มันดึงออกมา
สบายดีทุกคน
คือนะ
มาอยู่กันมาอยู่กันอัน มาอยู่กันผู้อื่นเฮาก็ถ่อมตนเนาะทุกคนเฮาก็สิบ่ดื้อบ่หยังเลยเฮาก็สิบ่ปอกบ่หุ่งอีกเฮาก็สิบ่เฮ็ดหยังเนาะนั่งเบิ่งเนาะก็เฮ็ดพอเฮือนเขาเด้เฮาสิถ่อมตน นั่งก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะทุกคน
เมื่อกี้นี้ก็ยังงานตั้งอยู่
แล้วก็สิเบิ่งน้องก็ปอกบ่หุ่ง เอ้ยอยากเฮ็ดอยู่เอ้ยถ่อมตน
แม่นใช่บ่
มันกินกินต้มเลยบ่ถ่อมดอก
กินแบบแบบที่กินแบบกินกันบ่ได้สด
อย่าได้อย่าได้หอดฟ้าใครวะ
กินจนบ่ได้เป่า
มื้อนี้ก็เสนอเมนูอันแกงเป็ดใส่บักหุ่งทุกคนเพราะว่าบักหุ่งนะเวลาเราแกงใส่เป็ดใส่ไก่มันสิเฮ็ดให้มีความ
แซ่บมันนุ่ม
หวาน
มัน
หวานน้ำซุปหวานแล้วก็บักหุ่งนี่ก็หวาน
แซ่บชิวในคาง
ถ้าสัตว์แกงแต่บักหุ่งกินเป็นหยัง
โอ้ยกะแกงนั้นแหละเจ้าขอยจะกินดักเป็ด
อะไรอย่างวะ
หนวดวันตีนอะไรอยู่ในอีกาเนาะ
เอ๊ะ กันตีนจากเอื้อยนะเนาะเลยเนาะ
นะ
เอื้อยกับเอื้อยบัดซองนั่นแหละ เกี่ยวคู่มือบ่เขานะ
บ้ามือเกี้ยวยังวะ
ซ้ำเห็น
เออ เป็นหยังคือบ่า
เห็นมือได้เป็นเหรียญน้ำเจ้ากับบไดเกี้ยว บอกเลยสิเดี๋ยวออกเงินน้ำจัก เดี๋ยวตีนฝึกไปปังทางประตูทางหลัดเลย
อันนี้เป็นเพื่อนสลอยทุกคนเพื่อนสาวๆอยู่ สาวๆเพิ่นบ่มีเฮือนเนาะทุกคนเพิ่นอยู่แถวป่ากล้วย
เจ็บไปเลย อยู่ในห้องน้ำคือลูกหมานี่
บ่อยู่แถวป่ากล้วยเข้ามาแล้วเปลี่ยนชุดซั่นชุดชุดหยังก็นางตานี
นางตานี
ไปหาพ่อในแถวนั้นแหละ
กันนั้นน่ะเริ่มสิบ่แม่นแล้วก็ไปหาผ่อนเอาบ่บ่นับญาติแล้วเขา
นางลำ แบบเนี้ย
กลับมาแล้วย่องย่องย่องในป่ากล้วยบ่ไหวเลย มามื้ออื่นมานะต้นกล้วยนะบ่มีตัดทิ้งเบิด
เขามาลำมากวน
บ่ได้เป็นบ้า
เป็นบ้า
เสียเสีย ยังเผาตัวเอง
หอน
ก็เดี๋ยวเผาเป็ดมันเผาตัวเองเสียงหอกาก
ในห้องเออ
เนาะกาก
เป็นยังก่อนเลยหน่อย
กาก
เราเรียนโทรศัพท์มันก็จักจะได้ยังวะ
เป็นแม่ลอย
เออน้องสลอยอยากเล่นโทรศัพท์ยากก็เล่นโทรศัพท์กับเอื้อยทุกคน แต่เอื้อยมีผู้บ่าวนี่แฮ่งเต็กและลอยบ่ได้เล่นได้ลอย
หมุนอยู่นำเลย
หมุนอยู่นำ
กูจะเล่นโทรศัพท์
อยากเบิ่งหยังลอยเบิ่งการ์ตูนบ่ อยากเบิ่งการ์ตูนบ่ ได้เบิ่งการ์ตูนเดี๋ยวสิซื้อมาให้เดินนั่งเบิ่งมัน
กันได้เลย
สีผิดก็ พอดีเอาพอดีกินกับเพอ กับปุดกับปุดกับปุด
คันบ่เอาบ่วงจองตักมันเต็มพอดีเลย
มันก็อยู่ในสวนนะบุผี
เต็มบ่
แม่บ่ได้ทิมอีกบ่มื้อนี้ตายมันน่ะ คันทิมแล้วมาให้กูเด้อ
อืม มันเต็มหม้อทุกคน ผงแน่นอนผงของตัวเอง
บ่เป็นหยังเดี๋ยวนี้เฮาสั่นหมอมันมัก
เออ อ่ะงามขึ้น
ใส่อีก อ๋อต้องใส่เติมอีกหนักมันนะ
เออเอาเป็ดลงก่อนเอาเป็ดลงหมดดิปาดหัวขานะใส่แบบได้ใจเลยนะ
ถ้าว่าให้มันยังเที่ยงเดี๋ยวเขาเดี๋ยวหมอนี่ยัง
เอาซามาใส่บัดนี้
ดีบ่
อืมซามีบ่
พอเห็นอยู่ในเฮือน
พี่พี่
หัวหยอกขี้ซื้อเด้อมาต้มเป็ดทุกคนเหลืองคักอะดิน้ำมันแล้วนี่ยำเกี่ยวข้าวแล้วเป็ดมันมันจริงแล้วเป็ดมันก็มันอยู่แล้วเนาะแซ่บอยู่ไหม
มา ถ้าลุกขึ้นบ่ได้นางที่นางหารถเขาอยู่
เอาเบิ่งซิมซิมซิม
อุ้ย
แป๊บนึงเอาน้ำปลาใส่ก่อนนะนึงจางเลย
กินวันนี้
ลวกปากซะเลยนะ
อืมจางอะไร
โจมซีมเบิดหมอเป็นยังถิ่มเบิดไปแล้วเนาะ
ขนาดใส่ยังบ่เอา
นั่งสากิน
มันคือทิมเมไตไหมนะ
สอง
ปฏิสิไม่ได้ไก่
แต่ผู้อยากได้ก็เลยเออเฮ็ดติเอาซะ
ไอ้หินตายเป็ดจะได้
ไม่อยากได้บ่
ตักให้ได้มีกินอันนี้
ให้แม่กินอย่างนี้เถอะค่ะ
ถอกน้ำเอา
มันมีดิบๆว่าที่เขานะมือสองหนึ่งบ่
ติดเลย
ป้าดต้นยันบ่อิ่มแฮงมีจักติ๊บเขานะมีสองติ๊บนี่บ่ต้น
มันเหนียวอะไรเนาะ
โอ้ปานสิกินเบิด
หิวแห้งๆแล้วนี่กินบ่ได้หลายวะ
บ่มีเห็นขวมเลยเนาะ
ของจากให้เอื้อยนะหัวบ่ได้กินดอกเขา
พอพอพอมีมันล้นนะพอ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 โอ้เหี่ยวเลย
เออมันเหี่ยเฮาน่ะบ่เห็น
มันสิเหยียบอยู่ดอก คงจะจนน้องอีข้าวซะ
นางเอาด้วย ค่ะใส่ใส่ไหมวะ
เอาแค่มาอยู่ข้าวนะแค่มาเสร็จนะแค่ขามัน
บ่ได้ยิน
ไม่
อืมเป็นตาแซ่บอีหลี
บ่ได้ยิน
คอยแล้วมันมีแต่กี่พุ่นแน่นอน
แกงเป็ดใส่หมกหุ่งอ่ะโจมโจมเมื่อเฮือนเนาะพุ่นแหละ
เออจมไปเลย
ห่วย หายจะตีนแบบอยู่เด้
บ่เป็นหยังบ่ได้ฮอดเด้อ
อีแม่พาของก่อน
บวงมาบวงมา
ไปปะ เอาใจกี่ขา
เออหุ่มบึก
ครับ
ใจมา
และเทิมและเทิมและเทิม
โอ้ยบวมมักลายหนึ่งนะ
นี่เยอะ
มาเผื่อเงานะ
เออทุกคนกินข้าว
มาเจอทุกคนกินข้าว
หิวข้าวแห้ง
กินข้าวแม่
เพื่อสิได้กินข้าวเฮือนหลังนี้บ่แม่นง่ายๆเลยทุกคนคันบ่ได้อันมาอันคนเขาก็บ่ได้กินเนาะทุกคนเพราะว่ายังบ่ได้ค่อยมาอันบ่มีเวียกก็นอน
กูยังบ่พอกินเห็ดลวกจางอยู่บ่
เปิดใหม่เด้อทุกคนกินข้าว
เนี่ยเอาบ่เนี่ยเอามาบ่
เอาบ่งต้น
เอออืมนี่ก็ได้
บ่ละ
อยากบอก
บ่รีวิวกันนะกัน
ไปเลยโฆษณาขาย
ลวกลิ้นแซ่บลวกลิ้น
ฮอน
หนังมันมีมันจะกิน
กินเรื่องเห็ดเหมือนแห้ง
เดี๋ยวเรากินแซ่บมันนี่ก็กินไปนำหยัดในถุงเสือไว้เนาะ
อยากได้เลย
ลืมหมดตึก
อืม
หน่อยจนจนจนยังแบบ
อืมฝน
เป็นบอตอนตอนไป
นั่นแหละจะมีอยากตอนเป็ดใส่
ต้มเป็ดเอาแซ่บแซ่บไม่แซ่บอ่ะเรื่องหิวเขา
อะไรมีเกาะแพง
บ่แซ่บแล้วน้ำซุปก็แซ่บ ว่าแล้วมาแล้วขายประตู
เจ๊
ชี้มือไอ้มีชี้มือ
กินข้าวแล้วทุกคนแต่ว่าลงคนเขาเนาะแต่ว่าเห็นรถไถลุงเรามันคาก็เลยสิไปซอยเรา แล้วคนกับเคยเรา คือจังหวะมันมันล่มแฮงเนาะ ขางกันเขาขาวมีแต่ไหนาเบิดเลย
เออไปเพื่อนไกลนะ
แฮนาใกล้ๆแฮนาใกล้ๆ
ฮะเด่นกองเพื่อนแค่นี้แหละ
เขาดาวเนาะ
แต่กับหมู่ได้บ่แม่นผู้เบา
แล้ว มันไปยัง
ฮะ
มา
โอ้ยพี่กายเนี่ยนั่นติ้นเล็กที่เขาเห็นนะเขา
มันสิไปได้เนี่ยพี่ไอ้
มันคือจะไปได้
เต้โย่ไหมเต้ อืม โอ้ยยันมาเด้มันสิครบอยู่ แท้ อืมอึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันถอยกลับคืนได้แล้ว รถกันแทนา เบิ้งตีนรถมันก็เบิ้งตีนรถ
รีวิวติ้นรถ
อืม มันม่อนแล้วนี่นะ
มาได้มาได้ไอ้เจ้าเนี่ย ได้มาได้
ไม่ค้ามันสิครับป่ะ
โอ้ยให้รับรับรับ
ตะหน่าย มันนั่นนะฝนมันตกแล้วมันเปื้อนเนาะ ดินนั่นนี่ผัดเหนียว มันสิไปได้อยู่ป่ะนั่นนี่นี่เดี๋ยวนะทุกคนนี่มันเปื้อน ไปไปโย่ไปโย่รถ โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พันละไทยเฮา
โอ้ทุกคน ก็แบบบอกว่ามีแห้งดันทางหลังน่ะไปบ่ได้
ไปพี่ รีวิวไอ้เตามาหน้าเขาปีที่สอง
มันลูกกันสิโต
ถือเรื่อย
ไอ้ที่มันทื่นเลย
ตะเพนมา ถือมานี้
เมื่อยก็มัดเข่าอีกแล้วเนี่ยเนาะปาดเลิกก็ดีนี่
ห่วยจุกรถ
มัดเอาเบิดตอกสองร้อยยังบ่เมื่อยเท่าอยู่รถ
มันค่าคักเลย
เอาลงอันนี้น้องห้วย
<laughs> จนหอมหยอดกินต้มเป็ดแล้วก็กินละลายหมดแล้ว <laughs>
กินเตอร์เพชรก็คือว่าสิละลายบ่ได้ในสอง
เอาไปกองใส่ลุงนี่ อ่ะโก้ <laughs> กองนี่นี่ เหี่ยวจนเมื่อยนะกองนี่นี่
ไอ้เต้ารีวิวดูมาหน้าภาษาปีที่สอง
<laughs> บ่อยากว่าแต่ว่าเหี่ยวรถจนเมื่อยนะเขานะกองนี่นี่
อยู่จะติดตายมากองอยู่ดี
<laughs>
ไปเดี๋ยวนะยังเสียใจยังเสียลงไปบอลกลาง
เจ็บบนท้องหน่อย เออเมื่อย มึงน่าตีรถก่อน โอ้เจ็บท้องเด้ จะก็มุดลูกย้อนหมดแล้วปะจัก โอ้ โอ้
เออจะเพิ่ม
แด้ครบได้ พ่อก็เลี้ยงงัวทุกคน
บ้านที่ถ่ายแล้วก็ลุงโนดแล้วเลี้ยงเดียวมัน
เราเลี้ยงงัวหรือเราเลี้ยงเป็ด <laughs> แม่เราเลี้ยงงัวหรือเราเลี้ยงเป็ด
เลี้ยงเพชร
เอาเกือบแล้วมาใส่มาใส่
เออเราไม่ใช่เกิบนะเราไม่
เชื่อเชื่อเชื่อ
จะทำแพ้บอกเกิบอีพ่อเอาแล้วไม่ได้ไปนะเป็ด
ไปเด้อค่ะชู อยากได้กินต้มเป็ดอีกได้ต้น
อย่า
เออเออเออ
แม่แม่
เออ
เอา
รีวิวส่ง
ส่งมาเหรอคะแม่นแม่นบ่ส่งเขา
อืมบ่แม่น
เล็บอะไรเงินมาพอแล้วเขาตัดให้ฉันนี่
บ่ เขามีแต่ ส่งเหรอ
นะคอยคอย จะเห็ดกันมานะนางว่าจะลูกมันโจกอันนี้นะ
ขาวขึ้นเทิงขาวมาชูสิครบมัน
มันหยาดบ่
หยานอยู่เลย อุ้ยจักมันมานะเพียงยังเนาะ มาช่วงนั้นกับประเทศยังล่าอยู่
หลายอยู่นะ
เออว่ามันท่าอะไรหนู
สบายดีทุกคนสบายดีสบายดีอีก
สบาย มันเป็นอะไรมันควัน วันนี้แล้วเนาะ มันแล้วก็เมื่อเลย ว่าเราตื่นเนาะ โอ
เจ๊เจ๊เจ๊เอาไหม
้ย เฮ้ยบอกมันเร่งรถแต่
อ่าแห้งเลย
ยับยับ
หยุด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  แค่นี้ท่านโลกมาถีบมันขาตั้มกัน
แย่รถ
ยัดไปนั่งนะ ต้นเนื้อจัด
บักต้นเนี่ยมันจัด
รถมารถมัน
เบิดอยู่ดอก ใส่ละลายเอา
โอ้ยยังอยู่บน บอกว่าเอาวงบนขึ้นไปจนสูงเลย มีต้นขี้มูนึกว่า
นักหนักทุกคนหมัดเขาถ้าแม่นเขานักอันนี้อยากได้หลายกิโลอยู่เสียละเขาบุแพง
เสีย
นัก
ถ้าคือต้องช่วงต้นแทบต้นแทบต้น
เว้ย พอมันนักแล้วเอาไปขายเขาจะบ่เอา
ตัวนี้นี่เขาตัวแหกเลย
เอาเบียร์เข้ามา
เอาไปตากใส่เขา
เห็นติภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าข้าวเปียก
ถ้าเราหมักเสียงใหญ่ๆเขาหมักเสียงนิ่งๆ
คนมาหาวหาวบัดเสียงอะเสียงน้อยบัดเฮาคนคนหาวหาวกันเสียงอะเสียงใหญ่เวลาโทรศัพท์ไปเอ้ยเวลาส่งของความเสียงไปหาหาน้องหรือหาอะไรก็ตามไปกดมาฟังความเสียงว้า เสียงใหญ่
ทำไมเสียงแน่นแหลม เสียงอะไรจะคือว่าเขาดัดเสียงอะไรเนี่ยแถว
แต่เสียงหน่อยเนาะ
เสียงอะไรเนี่ย คือของไฟฟ้านี่คือว่าตอนแหล
แต่เสียงหน่อยนุ่มนวลหนาฟังละมุน ละไม โอ้
โคตรสอเลยเนาะ สออะไรคือดีได้มาเนี่ย
มันกาอยู่
โอ้การแจกเป็นไรมันมันคนทางมันบ่ได้แปลงมันจะมันเท่เลยใช่
ยับมัน
จองจองที่
ส่วนเหตุต้นขี้มูยกหล่อ
รถเข็นฮักกะฮักเหาะมันต้นที่นู้นแล้วต้นเห็ดเลย
มันเป็นน้ำมูลแล้วเนาะ
มันเป็นน้ำขี้โมจะเลี้ยงเด้อโมนั่นเถอะนะ
มาแล้ว เดี๋ยวรอเลย สัมภาษณ์สัมภาษณ์ มาไปใส่ เก็บตัวนี้กินเลยครับ
คือคนทางคุณมาค่ะสุดหมอเลย
โอ้ยอย่าพาเอากูเอาตัวนี้ออกได้มันก็ตันเหรอวะ
ตัวนี้เสียบตัวนี้แหละ
มันตันเหรอ
เอาดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยเอาดีๆเด้อ
หับซอยกัน
เอาดีๆเด้อ
ขึ้นไป
ลบให้ทัน
มีเปิด มีเปิดด่านนะเขาว่าอันเออได้ยิน เอฟ ซี หลายคนบอกว่าอยากมาซอยนะ
มันดี เห็นแล้วก็
เห็น เอฟ ซี บอกว่าอยากมาซอยหลายคนเกี่ยว
ซอยยัง ซอยยัง
มันเปิดด้านนะ
เขาเด้อ
โอ้ยเพื่อเปิดด้านพอดีได้คุณชิกดำหน้าอีก
เออ
นั่นแหละก็มาซอยเลยเว้ย
เรียกว่าเนี่ยเขา
โอ้ยนี่นั่นเบิ่งดูนะมันเหี่ยวจัง
แต่โค้
เออมันเป็นระดาอีนามาเหรอ
สามสโลเด้ สโลเด้มีค่ะแต่โค้
ตาย
ไอ้พวกนี้
แล้วอะไรมัน
เกือบสุกเลย
ร้อยยังไปนั่งนะหันหลังยุ่งกินแล้วนะ
ไปให้ยังบ่อยากนะ
มันเอาไปขาย
นะนะนะเอาไปขาย นะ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  นะนะ ขายว่านะนะนะขาย
คอยนักเลยนะคอยนักไอ้มิ
ไอ้นะยังเคยถือทองเคยถือมาขางลำพัน
ต้นไม่ต้องลงนะหัวต้น
บอ
บอกเอาขึ้นชู้ไปนั่นนะต้น
ต้องใช้กี่โมง
บอ
นั่งดีนะ
นี่สิแปลง
มันสิค่ะ
แมนมันสิแปลงทั้งลม
เออ
เราเดินนอนเลยเราเดินพอเนี่ย มาเวนวันน็อต
มึงเด้อ ว่า
แต่ผมเก่งๆ โอ้เล่งไปเลยผู้ครับกายภาพไอ้น้องอันจบนะก่อน
เออ
ถ่ายอยู่รถแล้วไปเหตุอย่างไรหนักทุกคนเมื่อไรบ่พอ บ่บ่พอสำรถหนึ่งนะมันเหลือ ที่จริงก็ใส่ได้เบิดอยู่แต่ว่าเส้นทางคนมานะมันไกล
เหยียบซะนอกหมวก
เขาคนมาไหวอยู่บ้านบ่เหยียบดอกโอ้ยเราบ่ทันราคาอย่าเผาอยู่แม่
อยู่แป๊บเดียวคืน
<laughs> อยู่แป๊บเดียวคือ ยังเหลืออยู่
ไปกัน
เอาว่าเต็มหมดรถสั่ง
มันมาเลย ทำอะไรเลยหอดแล้วบ่หกโมง
โอ้มันกำลังบ่ายสามโมง เศร้าเมื่อยแต่คิดฮอดก็ได้แต่กอดเสาเถียง แนวเบิ่งกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าดำดำมันมืด <laughs> มุม คนเบิดมื้อมื้อนี้นะ
โอ้ยตกขุม
นี่แหละพี่น้องช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ทั้งเก็บทั้งเกี่ยวเนาะ แม่สาวร้อยนะเกี่ยวจุมเฮานะเก็บ เก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยว
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นฤดูเก็บเกี่ยว
บ่ได้เกี่ยวเขาเก็บเกี่ยว
<laughs> เก็บเกี่ยว คนละเรื่องกัน เขาน่ะเขาซีไปแล้วได้สิบสองสอบนะเฮาน่ะยังบ่ทันได้เกี่ยวพอต้นเนาะทุกคนบ่เป็นหยังดอกอันที่เห็นมาซอยซุมื้อนี่ก็เห็นเขาเขาอันน้องๆเขาดำลายก็เลยแบบเขาเขาบ่พอกินปีหน้าเขาก็มากินอยู่นี้เนาะทุกคน
ยาไปยา เดี๋ยวนี้ไปเด็กๆมันผ่านกันบนน้ำ
เพราะว่านาเขาเขาเฮ็ดหลายกว่านาเฮาเดะ เขาบ่ฮู้เด้อของเฮามาซอยแบบมีเจตนาหยัง เขาบ่พอกินก็มาเอาโลดได้ปีหน้าน่ะ
เขาได้สิไปเอามัน
จักห้าสอบหกสอบหยังประมาณนี้แหละ
เขากินเขาวมือหกสอบ
ฮะ
เขากินเขาวมือหกสอบ
อืม
ควรบ่แม่นแล้วควร
เราก็ขอ
ยังจะงัว
ขอน
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิ
ถ้าปีเมื่อย
ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้กันเนาะทุกคนเราจะไปคนข่าวสอดคันละครั้งก็เมื่อแล้วตัดต่อวิดีโอเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่เข้ามารับชมจะได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงแล้วก็มีแต่โชคแต่ลาภเนาะทุกคนปราบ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 บ๊ายบาย รู้สึกว่าอ้วนที่ใส่เสื้อลายตัวนี่นะ บ๊ายบายดู
บ๊ายบาย